ยังไม่จบเรื่องของการหลอกลวงนะคะ อันนี้เป็นที่จังหวัดระยองค่ะ ถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไปหลอกเด็กวัย 14 ปีถึง 2 ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยเป็นการหลอกขายคูปองเกม พอน้องไปแจ้งความออนไลน์ ก็กลับถูกมิจฉาชีพเนี่ยอ้างตัวเป็นตำรวจไซเบอร์ หลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า สูญเงินไปเกือบ 20,000 บาทค่ะ โดยน้องเด็กชายวัย 14 ปีนะคะ ก็เล่าให้ฟังว่าเล่นเกมออนไลน์ แล้วก็มีการซื้อคูปองเติมเกมในระบบตามปกตินี่แหละค่ะ โดยเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเกียรตินาคินพลัสของนางสาวกนสาสิงห์กระสัง เติมเงินไป 300 บาทค่ะ บัญชีธนาคารแลนด์แอนด์เฮาส์ของนางสาวสิริประภาพรหมหารเติมไป 500 บาท แล้วก็บัญชีธนาคารแลนด์แอนด์เฮาส์ของนางสาวมณีมรกตทองขาวไป 1,700 บาท แต่ว่าไม่ได้คูปองนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะถูกหลอกจากนั้นน้องก็เลยไป search หาข้อมูลตำรวจไซเบอร์ ก็คืออยากจะแจ้งความออนไลน์นั่นแหละค่ะ แจ้งความด้วยการค้นหาบน Google ไปพบศูนย์รับแจ้งความออนไลน์ที่มียอดคนติดตามเนี่ย 260,000 คนอ่ะน้องก็มั่นใจแล้วว่านี่แหละน่าเชื่อถือ ก็เลยแชทไปคุยกับปลายทางที่อ้างว่าเป็นตำรวจไซเบอร์ จากนั้นก็มีการส่งลิงก์เข้ามาในระบบเพื่อให้กดเข้าไป แต่ว่าต้องโอนเงินเข้าไปในระบบก่อนด้วยนะคะ เพื่อให้มีเงินหมุนเวียน แล้วก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลการฟอกเงิน น้องก็เลยโอนเงินไป 2,000 บาทค่ะ ระบบก็โอนกลับมาให้ 300 บาท เพื่อทำให้หลงเชื่อ แล้วน้องก็โอนไปอีกหลายครั้งเลย รวมแล้วประมาณ 16,000 บาท ก็เลยมารู้สึกตอนหลังว่าเอ๊ะน่าจะถูกหลอกแล้วล่ะ จากนั้นก็เลยเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเพจังหวัดระยองเบื้องต้นนะคะ ทางด้านของร้อยตำรวจเอกณัฐวัฒน์ งบุตรดา รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเพก็มีการสอบสวนผู้เสียหายแล้วก็พูดคุยกัน พร้อมที่จะประสานชุดสืบสวนให้ตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีม้าด้วย แล้วก็ให้ตรวจสอบลิงก์ที่ส่งไปให้น้องแล้วก็อ้างว่าเป็นตำรวจไซเบอร์ เพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ ซึ่งก่อนนี้
คุณผู้ชมต้องบอกว่าคดีนี้เนี่ยน่าสนใจนะน้องโย
ค่ะใช่ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการเตือนไปแล้วเรื่องของการแจ้งความออนไลน์
อืม
เพราะว่าอย่างนี้พี่ผู้บางทีเรา
ค่ะ
search บน Google เนี่ยมันขึ้นจริงๆนะคะว่ารับแจ้งความออนไลน์
อืม
อย่างน้องเนี่ยก็เจอผู้ติดตามประมาณเท่าไหร่อ่ะ20,000กว่าคนเนี่ยมันก็เลยทำให้อ่ะ200,000
ค่ะ
กว่าคน
200,000 อืม
ก็เลยทำให้คิดว่านี่แหละน่าเชื่อถือแล้ว เราก็เลยแจ้งความออนไลน์
อืม
ปรากฏว่าโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเดินทางไปที่สน.สถานีตำรวจเนี่ยคือชัวร์กว่า
อืม ค่ะ ใช่ค่ะคือต้องเตือนคุณผู้ชมแบบนี้นะคะคือตอนนี้เนี่ยมิจฉาชีพกระทำในเขาเรียกว่าลักษณะของการซื้อโฆษณาหน้า Google ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าองค์กรทางภาครัฐเองไม่จำเป็นต้องซื้อโฆษณาอันดับที่ 1ก่อนเพราะว่าเป็นองค์กรรัฐไม่จำเป็นต้องโฆษณาจะโฆษณาทำไมนะคะอันนี้เขาก็ออกมาพูดเองอย่างที่2คือจำนวนผู้ติดตามแต่ว่าอันนี้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
280,000 คนคือหลายคนก็ชั่งน้ำหนักเอ๊ะมันมีความเป็นไปได้หรือเปล่าแต่อย่างน้อยให้ดูแล้วกันว่าการ
ค่ะ อืม
search เข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นองค์กรรัฐจริงจะต้องลงท้ายด้วยคำว่า .go.th นะคะก็คือ
ค่ะ
government organization เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้ลงท้าย go.th
อืม
อย่าไปคลิกนะคะ เพราะว่าอย่างการบัญชีในเรื่องของการแจ้งความออนไลน์เนี่ยหลายคนโดนมาเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญแจ้งความไปไม่มีการให้โอนเงินไป
อืม
ไม่มีเด็ดขาดนะคะคุณผู้ชมถ้าบอกว่าเอาต้องโอนเงินมาก่อนให้คิดไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพ อันนี้ระวังตัวกันไปแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ